พามาชมบรรยากาศบ้านนอกนะครับ หลังฝนตก เด็กๆก็ปั่นจักรยานเล่น สนุกไหมครับ ชุ่มฉ่ำนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกใหม่ๆ อากาศกำลังดีนะ หมาดำ หมาดำทำไร กินอะไร ดูสิกินอะไร เม็ดสะเดาร่วง หมาดำกินอะไร กินหินเหรอ กินทำไมเนี่ย อ่ะ มาดู ลูก สะเดาร่วง บ่อน้ำหน้าบ้าน นกเอี้ยง สดชื่นนะ หลังจากที่ร้อนมาหลายวัน มีน้องไก่ ลูกไก่ ออกหากินนะ มีปลวก แมงเม่า สวัสดีครับ